มีประเด็นที่เป็นข้อกังขาในทางประวัติศาสตร์ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ คือเรื่องของพระเจ้าเอกทัศนะฮะคือมองว่าพระเจ้าเอกทัศนั้นเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ที่อ่อนแอนะฮะ มากๆในกามคุณอะไรทำนองนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นธุระ เท่าไหร่นักในการ ป้องกันบ้านเมือง นะครับอันนี้เป็นเหตุปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง ที่นำพาให้เกิดการเสียกรุงศรีอยุธยาในปีพศ สองสามหนึ่งศูนย์นะฮะนี่เมื่อพูดถึงเรื่องของพระเจ้าเอกทัศเนี่ย ต้องดูก่อนว่าเรื่องราวของพระเจ้าเอกทัศที่มีปรากฏในหลักฐานต่างๆนั้นเนี่ยมันเป็นในลักษณะไหน อันนี้อันนี้เรื่องหนึ่งนะ ส่วนเรื่องของการเสียกรุงเนี่ย เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่เราจะต้องมาพิจารณาว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับความอ่อนแอหรือความเข้มแข็งของพระเจ้าเอกทัศหรือเปล่า นะมีมีสองประเด็นที่จะต้องทำความเข้าใจกัน ทีนี้ประเด็นที่ว่าด้วยความอ่อนแอหรือการที่เป็นพระมหากษัตริย์ที่จริงๆแล้วเนี่ยนะไม่เหมาะสมกับผู้ที่จะขึ้นมาครองแผ่นดิน อันนี้มันมีปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดาร นะอย่างเช่นในพระราชพงศาวดารฉบับต่างๆนะฮะที่อย่างที่ผมยกตัวอย่างมาของสมเด็จพระพันรัตน์ก็ดีฉบับพระราชเลขาอะไรเงี้ยก็จะพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะตำหนิติเตียน พระเจ้าเอกทัตต่างๆนานา ทำให้เห็นว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้ปกครองที่ไม่เหมาะสมนะฮะ ข้อเท็จจริงนี้เนี่ยถูกสำทับเพิ่มเติม ฮะใน งานพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถนะที่ว่าด้วยนิราศที่ไปรบพม่าก็พูดถึงว่าผู้ปกครองเนี่ย ไม่ไม่มี คุณสมบัติที่ดีที่จะเป็นผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยที่นำมาซึ่งการเสียกรุง นะฮะแต่พอเราไปดูหลักฐาน ของคำให้การชาวกรุงเก่า ก็คนกรุงเก่าเนี่ยคือเหล่าเฉลยศึกที่ถูกพม่ากวาดต้อนไปและพม่าก็ไปสอบสวนทวนความนะฮะผมอยากจะอ่านความตอนหนึ่งที่เขาพูดถึงพระเจ้าเอกทัตให้ฟังนะว่า เจ้าฟ้าเอกทัตได้หล่อพระพุทธรูปเท่าพระองค์ และทรงออกพระราชบัญญัติการใช้เครื่องชั่งเครื่องตวงเครื่องวัดต่างๆ ทั้งเงินบาทเงินสลึง เงินเฟืองให้เที่ยงตรงตามราชประเพณี แล้วทรงพระกรุณาโปรดให้ยกเลิกภาษีอากรต่างๆภายในสามปี และโปรดให้ปล่อยนักโทษในเรือนจำ นะฮะ ความอีกตอนหนึ่งบอกว่าพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาพระองค์นี้ทรงพระศรัทธาอุตสาหะบำเพ็ญพระราชกุศลบริจาคพระราชทรัพย์เครื่องประดับ ประดาอาภรณ์ทั้งปวงพระทานแก่ยาจกวนิพกเป็นอันมาก นะฮะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าในปีนี้ก็มีการได้ช้างเผือกมาอะไรต่ออะไรมาคือ พอเราไปดูคำให้การชาวกรุงเก่าเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ ตำหนิติเตียน พระเจ้าเอกทัตว่าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ปราศจากทศพิธราชธรรมไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงแต่กลับพูดถึงคุณงามความดีต่างๆของพระองค์มันจึงมันจึงเข้าลักษณะที่ว่า ใครเล่าเกี่ยวกับพระเจ้าเอกทัต นะฮะถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามของพระองค์ ก็อาจจะให้ภาพอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ตรงข้ามกับพระองค์ก็อาจจะให้ภาพอีกอย่างหนึ่ง แต่เรื่องราวของพระเจ้าเอกทัตในทำนองที่เป็นพระมหากษัตริย์ที่ไม่เหมาะสมไม่มีคุณสมบัติอันควรแก่การจะขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยพวกมิชชันนารีพูดเรื่องนี้เยอะมาก นะแล้วก็ให้ ความในทำนองว่า พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ไม่ได้ถูกคัดเลือกไม่เหมาะสม ที่จะขึ้นมาเป็นผู้ปกครองยังบอกว่าเป็นโรคเรื้อนเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆนะจะเข้าลักษณะนั้น ทีนี้ เรื่องพระเจ้าเอกทัต ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ไม่เหมาะสมอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องของการเสียกรุงเนี่ยนะฮะถ้าเราพิจารณาให้ดีเนี่ย มันน่าคิดว่า คุณสมบัติที่ไม่เหมาะสมของพระเจ้าเอกทัตถ้า ถ้าบังเอิญมีเนี่ย มันส่งผลต่อการเสียกรุงหรือเปล่า นั่นคืออะไรเป็นเหตุปัจจัยสำคัญ ที่นำพาให้เกิดการเสียกรุง ต้องกลับไปตรวจสอบข้อมูลหลักฐานให้ดี ตรวจสอบพงศาวดารพม่าด้วย ตรงนี้เราจะเห็นว่า สงครามข่าวเสียกรุงเนี่ย เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สงครามไทยพม่านะครับที่พม่าล้อมกรุงอยู่ไม่ต่ำกว่าสิบสี่เดือน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นการที่พม่าล้อมกรุงไม่ต่ำกว่าสิบสี่เดือนเนี่ย แสดงว่าเรารักษากรุงได้จนถึงฤดูน้ำหลาก เพราะมันเลยปี ทีนี้ ต้องกลับมาดูว่า ก่อนสงครามครั้งนี้เนี่ยที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์เนี่ย วิธีการรบหรือยุทธศาสตร์หลักที่เราใช้รบกับพม่าเนี่ยคือการใช้ตัวพระนครเป็นฐานรับศึก และเราจะประวิงเวลาไม่ให้พระนครเนี่ยบอบช้ำ จนกระทั่งถึงฤดูน้ำหลาก พอถึงช่วงน้ำหลากพม่าจะถอยทัพแล้วเราจะตามตี เพราะนั้นยุทธศาสตร์ในการรบปี สองสามหนึ่งศูนย์ เนี่ยถือว่า ในทางยุทธศาสตร์เนี่ยเราดำเนินยุทธศาสตร์ ตามครรลอง ของการรบที่เราทำกับพม่ามาแต่อดีตกาลนานช้า นะฮะต้องบอกว่าพระเจ้าเอกทัตจะดีจะชั่วเนี่ยพระองค์รักษาพระนครให้ไม่บอบช้ำได้เนี่ยจนถึงฤดูน้ำหลาก ค่ายรอบพระนครเนี่ยถูกพม่าตีหลังฤดูน้ำหลากทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือ พม่าเนี่ยนะฮะปรับยุทธศาสตร์การรบครั้งนี้ใหม่ คือไม่ปล่อยให้ สภาวะทางธรรมชาติเนี่ยมาเป็นปัจจัยกดทับให้พม่าต้องถอยทัพ ทีนี้พอพม่าล้อมกรุง เลยฤดูน้ำหลากไปเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเกิดภาวะอดอยาก เพราะว่าเราจะเตรียมเสบียงไว้ให้เพียงพอถึงฤดูน้ำหลากเท่านั้น จริงไหมครับเพราะนั้นในทัศนะของผมเนี่ยผมถือว่านักการทหารของเรา เตรียมการป้องกันเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพคือรักษาเมืองได้จนถึงฤดูน้ำหลาก แต่ความพ่ายแพ้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า พม่าเนี่ยปรับยุทธศาสตร์การรบใหม่ คือไม่ปล่อยให้ปัจจัยเรื่องน้ำหลากเนี่ยมาเป็นปัจจัยกดทับทำให้พม่าต้องถอยทัพ พอพม่าล้อมกรุงสืบเนื่องจนถึงฤดูน้ำหลากและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเรื่องขาดเสบียงอย่างรุนแรงเกิดการปล้นสะดมเกิดภาวะต่างๆจนกระทำให้เราเนี่ยอ่อนแอเกินกว่าจะรักษาพระนครได้ พม่าจึงเข้ามาเผาลากกำแพงและตีพระนครได้สำเร็จเพราะฉะนั้นถึงแม้กรุงศรีอยุธยาจะอ่อนแอถึงแม้ผู้ปกครองจะคล้ายๆกับว่าไม่ได้มีคุณสมบัติเพียงพอแต่มันไม่ได้ทำให้ยุทธศาสตร์หลักเราเสีย ไม่ได้กระทบไปถึงตรงนั้นเพราะนั้นผมจึงมองว่า ปัจจัยอันสัมพันธ์กับพระเจ้าเอกทัตเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญ อันนำมาพามาให้เกิดการเสียกรุงปี สองสามหนึ่งศูนย์ การเสียกรุงปี สองสามหนึ่งศูนย์ เกิดขึ้นเป็นเพราะปัจจัยทางยุทธศาสตร์ครับ